ใครอยากติดต่อศูนย์ทรูบ้าง คลิปนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ใครอยากติดต่อศูนย์ทรูบ้าง คลิปนี้เรามาดูเลยนะครับว่าเราต้องการติดต่อศูนย์ทรูเรื่องอะไรนะครับ อย่างเช่น เรายกเลิกโปรเน็ตนะครับ อย่างเช่นเรามีปัญหาต้องการเปลี่ยนเติมเงินเป็นรายเดือน เรามีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตทรูรายเดือนนะ อินเทอร์เน็ตบ้านมีปัญหาระบบขัดข้อง คลิปนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยนะครับ ผมไปดูกันเลยครับ สวัสดีจ้า อ่า พบกับผม อาร์ บี เอ็ม ที วี อีกครั้งหนึ่งนะ ก็วันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องใครที่ต้องการที่จะติดต่อศูนย์ทรูนะ มีเบอร์ให้กดนะครับ เบอร์ที่เก็บความรู้ก็คืออย่างนี้เลยนะ น่า น่ารู้มากเลยนะ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องเน็ตแล้วนะครับ ก็คือ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือใครที่จะติดต่อศูนย์ทรูนะ ก็คือ อย่างนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมขอจิบน้ำแป๊บนึงนะ ไม่ไม่ได้กินน้ำนะ ไม่จิบน้ำไม่จิบน้ำดีกว่านะ ใครที่ต้องการที่จะติดต่อศูนย์ทรูนะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะ ให้โทรเนี่ย ให้โทรไปที่ดอก ให้โทรไปที่หนึ่งสองสี่สองนะ ไม่มีดอกจันนะ ดอกจันหนึ่งสองสี่สองเนี่ยจะเป็นบริการของทรูเขานะ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะ ใครที่ต้องการที่จะติดต่อก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับคลิปสั้นไปเนี่ยหนึ่งนาทีเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอธิบายให้ท่านผู้ชมว่าหนึ่งสองสี่สองเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะ ก็คืออย่างนี้เลยนะหนึ่งสี่สอง หนึ่งสองสี่สองเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะ อ่ะ
ถึงตีสี่นะคะ ซึ่งตอนนี้สถานบริการที่สามารถเปิดได้
หนึ่งสองสี่สองเบอร์อะไรนะครับ ที่เราจะมาควรรู้นั่นเองนะครับ โอเคไหมอ่า เป็นบริการทางรัฐเพื่อเบอร์ To Move นะครับ เบอร์ To Move ก็คือเบอร์หนึ่งสองสี่สองนะครับ call center นั่นเองมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เบอร์เก็บความรู้โทรไปเลยนะครั้งละสามบาทนั่นเองนะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นประมาณนี้นะ โอเคไหมติดต่อภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะหนึ่งสองอ่ะก็คือมีมีหลายคนนะงงว่าไปติดต่อเบอร์หนึ่งสองสี่ศูนย์ทำไมโทรผิดนะครับ <laughs> โทรโทรผิดนะครับ เราต้องการที่จะติดต่อยกเลิกโปรเน็ตแต่ไปติดต่อหนึ่งสองสี่ศูนย์นะครับ อ่า โทรผิดนะครับ ต้องโทรเลขนี้นะครับหนึ่งสองสี่สองเท่านั้นนะครับผมมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะ โอเคไหมอ่า แล้วก็
ที่ชัดเจนก่อนนะคะ
คืออย่างนี้นะครับ มีในพันทิปอะนะ มีในพันทิปนะ คืออย่างนี้ต้องการยกเลิกใช้อินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ยกเลิกใช้อินเทอร์เน็ตบ้าน นะแต่บางที ได้นัดกับทางเจ้าหน้าที่นะ ช่างมาเก็บอุปกรณ์ในช่วง เอ่อซึ่งได้นัดวันอาทิตย์นะเป็นอาทิตย์ นะโอเคไหมแต่ช่างไม่มาเลยนะเราก็โทรไปหาที่ศูนย์ทรูก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับโอเคไหม โดยกดไปที่หนึ่งสองสี่สองอันเนี้ยครั้งละสามบาทนะโทรโทรไม่ฟรีนะอันเนี้ยโทรแบบเสียตังค์แน่นอนนะครั้งละสามบาทนะโอเคไหมมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับโทรหนึ่งสองสี่สองไปเลยก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับโอเคนะครับเก็บความรู้ดีๆก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับช่วงนี้ผู้ติดตามลดลงนะครับยอด ยอดผู้ติดตามลดลงเยอะมากครับเหลือตั้ง สามพันแปดร้อยหกสิบ ผมโคตรเสียใจเลยนะครับ <laughs> นะครับผมโคตรเสียใจเลยนะครับเนี่ยนะโอเคไหมก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้ อาร์ บี เอ็ม ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับสวัสดีครับ